ลัง วันในการครั้งนั้นบันพระอินทาธิราชผู้เป็นจอมปราบในสวงสวรรค์จึงพลันเสด็จเข้ามาพระเกศแก้วจุฬามณีพร้อมไปด้วยบริวารกัตตวากระทำการเวียนพระทักษิณ สามรอบกระทำการนอบนอบ นบนอบองค์หาประการด้วย พร้อมด้วยบริวารนมัสการพระเถระเจ้าเข้าไปสนทนาสมเด็จองค์อินทาจึงกล่าวปุจฉาสันทนากับพระมาลัยด้วยใจความว่า พันเตข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญพระคุณเจ้าเหาะละเหินดำเนินมาแต่กำไทยประเทศเขตทางใด ส่วนว่าพระอรหันตามาลัยจึงวิ ชัชนาปาศัยใจความว่าชมพูทวีชมพูที่ปาคะโต อาตมามาจากชมพูทวีปเล่งรีบมาเพื่อบูชาดอกอุบล น้อมกมลต่อพระธาตุเจดแก้วจุฬามณีอันหนึ่งมีความประสงค์เพื่อบอก องค์อมรินทร์ปินเทวาเพื่อจักสนทนากับจอมเทวาองค์อินเทวราชผู้เป็นปราชญ์ในสวรรค์มหาราชมหาราชดูรามหาราชผู้ฉลาดกว่าเทวดา ตายาอันว่าเจ้าพญาองค์ใดไผเป็นผู้สร้าง ขอมหาบพิตรจงอ้างนำผู้สร้างพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีในข้าวนี้นั่นจ้าตาทาสะโกเมื่อนั้นบรรพระอินโทเทวราชจึงอภิวาทกราบวันทาวิจัจนาวาพันเตข้าไหว้พระคุณเจ้าผู้เลิศแล้วอันว่าพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีผู้ข้าได้นำเอา พระเกศาและแขวแงของพระพระ พระศาสดามาสถาปนาตกแต่งไว้เพื่อให้เจ้าเทพไทยได้กราบวันทา เพื่อให้เทวดาได้สร้างบุญสมภาร ให้อายุยืนนานอยู่ในเทวโลกสืบต่อไปเทวดาองค์ใดได้ทำการกราบไหว้บูชาก็ทำให้เทวดาองค์นั้นอายุยืนยาวยิ่งประสบสิ่งสาบารมี ได้รับความสุขจีอายุยืนยาวเข้าเมื่อหมดบุญเก่าทำไว้แล้วก็ได้อาศัยธา เกตแก้วเป็นที่ทำบุญ ย่อมจักเป็นบุญคุณในกองบุญหนุนให้อยู่เมืองฟ้าถ้าหากเมดกองบุญบ่ได้ทำหมุนคุณกองบุญเอาไว้ก็จักได้ลงมา จากวิมานเมดสมภารเพื่อลุ่นแล เมื่อกองบุญเมื่อภายหน้าก็เป็นกำพร้าพรำเหินห่างนานก็ละขาแลเตชนะคำว่าคนทั้งหลายบ่ขวนขวายสืบสร้างบ่ทำบุญต่างๆหลายที่ก็ย่อมมีบุญหน่อยก็หากตกต่ำต้อยเตอยู่เมืองคนก็ย่อมได้ทำตนให้ตกต่ำบ่ได้ฮิตทำทางศีลทานก็เป็นการอยู่ในความประมาทผู้ฉลาดคิดต่อการกุศลจึงได้เอาตนขึ้นมาเมืองฟ้า ได้ไว้นาเข้ากราบไหว้บูชาได้เข้าไปวันท่าบูชามหาธาตุก็ให้มีวันขาดในวันศีล ก็ย่อมยินดีสมบัติอันประเสริฐอันอยู่ในสันเลิศฟ้าเมืองบนคนเป็นคนบ่ตกต่ำเสวยเสนจำหลายประการก็ย่อมมีสมภารบ่ได้ขาดได้ทุก ได้ขึ้นสู่ปราสาทเน่าอยู่ในวิมานจนเข้าถึงพระนิพพานในข้าวพุนชะเลตาทากาเลในกาลเมื่อนั้น อันว่าพระหันตามาไรจึงได้เลื่อมใสในคำปราศัยของอินทาธิราชปุจฉีจึงขออนุญาตกล่าวถามว่า มหาราชาดูลามหาราชผู้เป็นปากว่าเทวดาด้วยว่าผู้เกิดมาในเมืองสวรรค์ได้พากัน มาไหว้พระธาตุพากันมาบ่ได้ขาดเมื่อวันศีลอันว่าเมตไตโยโพธิสัตว์เจ้าได้เข้ามา บูชาพระธาตุอันองอาจนี่หรือจ้าสักโกเทโวอันว่าองค์อินเทวราชจึงได้อภิวาทวิจัจนาไขวาจาโดยสุภาพก้มกราบพระมาลัยโดยทันที พันเตข้าไหว้พระคุณเจ้าผู้ทรงศีลเท่าที่เคยได้ยินมาแต่เก่าพระโพธิสัตว์เจ้ามาทุกวันวันสำคัญวันศีลวันพาบ่เคยขาดวันนี้ก็คงบ่ขาด คงบ่ขาดแท้ก็ขาดจ้าเมื่อนั้นบรรพเทพมาไล่จึงกล่าวปราศัยถามความต่อไปอีกว่าวันนี้ก็เป็นวันศีลแปดค่ำพอดี เป็นประเพณีมาแต่เข้าพระเทพบุตรเจ้าตนชื่อเมตไตโยจะมาหรือใดนี่จ้า โสอินโทอันว่าพระอินเทวราชผู้มีปัญญาฉลาดกว่าคนว่าสันเตข้าไหวอันว่าฝ่ายเทพบุตรองค์วิเศษจักเข้ามาในเขต ธาตุพระแก้วในวันนี้ก็ข้าแลแต่นั้นนภมาลัยจอมวิเศษจึงได้ทอดพระเนตรมองไปมองแต่ไกลเห็นเทพบุตรองอาจกำลังยั่วระยาดผ่านตนเข้ามา ฮะ ต่อกันสองสิ พ่อเข้าใจที่เนาะ เออ มันยาวแล้ว เออ เออ เอามาไล่แสนต่อเลยเนาะ อืมมาไล่หมื่น <coughs> ดูลาสัพปุริสาเจ้าทั้งหลายพาสุผุสดีอันว่านางผุสดีศรีสุวรรณนางเทวันได้รับพรจากมิ่งแก้วได้พรแล้วจากพระอินทา จุตานางก็จึงได้ขาดเคลื่อนเลื่อนลงมาจากสันป่าตาวติงสานิพันตีได้ลงมาเกิดท้องแม่ผู้ประเสริฐเทวี เกิดเป็นขั้นมเหสีแจ้งเงาเมียของเจ้ามัทราชราชามายะนามา มานาย่ำเมื่อนางน้อยสุดดียอดนารีได้เกิดขึ้นมานั้นอันภาวะที่ลำเลิศแสนประเสริฐด้วยคน ถ้ามีการยากินหอมหัวเห่าเพราะว่านางแจ่มเจ้าได้โห่ให้ ได้พัดภัยใหญ่ผงจันอันห่วงเห่ากินไก่เจ้าจึงหอมกายนางหอมให้ไปผงจันแต่สัตว์ก่อน สลอนนาจึงใส่สีจึงได้นามว่าพุทธดีศรีสุวรรณมาศสารหันตปริวาเลนะ วัด วันวัตวาพุทธราชกัญญา ภูมิราชธิดางามลำยิ่งพร้อมมากมิ่งบริวารอายุนางประมาณสิบหกปีนางก็จึงมีสุคนท่าผาดหอมกินอาจเหลือหลายอัฏฐานิงมั มหาราชาในกาลเมื่อยามนั้นบรรพญาศรีวิราชจึงได้อมนาง น้อยนาศรีสุวรรณอันเป็นคนงามสดสะอาดมาเป็นกุมารราชศรีสนชัยมาเป็นขวัญใจ อัครราชอุ อุตสาเปตวาองค์พาจึงได้สร้างเวตชาติเพื่อเป็นสมบัติแก่สัญชัยราชกับเจ้ากับทั้ง วันหน้ามาศ วันหน้ามาศพุทธดีพร้อมทั้ง สนมนารีอยู่เฝ้าได้บริจาคกายเป็นเจ้าขึ้นหมื่นหกพันเป็นที่อัน ได้อภิเษกผุสดีเป็นเอกกับศรีสนชัยในกาลบัดนั้นแล ตะ ตนะ เตนาวัตตังเหตุนั้นเหตุเหตุดังนั้นบรรคาถาพันอันเป็นกันที่พระองค์ศรีสันเพชรได้เทศแก่ธรรมบเสนาบดีคือพระสารีบุตรตนบริสุทธิ์ ในกิริยาปรากฏพระสังฆราชเจ้า ได้หยิบมาขายตกเป็นคาถาวาตาตาโตจุตาสาพุทธดีคันติเยอุปปัชชถาเชตุ ลัมหีนาคเลสัญชะเยนะสมาคามิงโส สารีปุตตาดูราสารีบุตรผู้บริสุทธิ์ด้วยปัญญาสาอันวานางพุทธดีศรีสุวรรณกัลยาเมื่อนางได้จุติจากสวรรค์สันวาติงสา ก็ได้มาเกิดเป็นลูกสาวพญามันทราชได้มาอยู่ร่วมอาจกับเจ้าศรีจนใจ ในนครเชตุดรเชตุดรบุรีเป็นที่สุขเกษมแท้ดีดีแล อัฏฐสโกเมื่อนั้นบรรพญาอินทาธิราชสถิตอยู่ปราสาทเมืองสวรรค์ จิตตาว่าเห็นดวงตาทิพย์อันปันสำคัญตาพ่อ พันหลอบลู่หูเหตุการณ์ทิพเนตุ วเลสุพระองค์ได้ พระองค์มีญาณอันเป็นทิพย์คิดเห็นพรสิบประการที่เคยประทานให้แก่นางยิ่งเหงา เคยสัญญาแก่เจ้าราชเทวีนาวังวาลาพรของนางพุทธดีเหลืออยู่เก่า เอโก พุทธวาโลอันว่าพรที่หนึ่งขอให้ นางขอเอาลูกชายผู้ประเสริฐขอเอาลูกชายเลิศเกิดในขั้น ตถามหาสัตโตเข้านั้นอันลูกชายผู้ลำเลิศชายผู้ประเสริฐยังอยู่เมืองสวรรค์แต่ว่าบุญเทวันเมื่อเสียงแล้ว คันตว่าพาจึงไปสู่สำนักแก้วโพธิญาณมาริสา ข้าวายสมภารผู้องอาจบัดนี้บุญกองบุญของผู้ว่านาคเมื่อเสียงไปขอเชิญองค์ผู้ว่าในลงไปศาสตร์ ไปเกิดนำ แม่น้อยพุทธดีอันเป็นนางมเหสีของปัญญาศรีวิราช ผู้ครองลานปราสาทอยู่เมืองเกตุดรเป็นเจ้าของนครมีอำนาจ ขอเชิญเทวราชจงลงไปเที่ยวเถิดมหาสัตโตเมื่อนั้นบันเทพบุตรเจ้าก็รับเอาคำขอพระอินทา ว่าสาธุดีแล้วเจ้าข้าอีกบ่ซาข้าจักลงไปแต่นั้นท้าวสหัสนัยก็จึงได้บอกฝูงอื่นมีประมาณหกหมื่นเป็นบริวาร ในภาวะการแสดงเคลื่อนที่เสด็จเคลื่อนที่แต่นั้นองค์อินทาธิราชเข้าสู่ปราสาทวิชัยยนต์อันเป็นที่สถิตแห่งตนเท่านั้นแล มหาสัตโตตวิตวาแต่นั้นบรรพโพธิสัตว์เจ้าก็เลยเล่าจุติจากวิมานเสด็จสถานที่พระอาจลงสู่ท้องนายท้องน้อยนาถพุทธดีอันเป็นพระเวทีสัญชัย พระราชในปราสาทแห่งเจตุดรนั้นแลเสสเสสาเทวปุตตาปีนั้นเมนว่าเทพบุตรหกหมื่น เทพบุตรพวกอื่นก็ลงมาลงไปเกิดอยู่ในท้องเมียอำมาตย์เกิดเป็นพวกราช ปุโรหิตอยู่น้ำพวกเสนามีเวียงปะมลาดเกิดเป็นสหชาติข้าวเมื่อเดียวกันแต่นั้นปันพุทธ ดีนางมิงเงานับแต่พระโพธิสัตว์เจ้าลงสู่พระคันโทสะลินิหิ ลินี หุตตวานางก็มีใจหันษาชื่นบานอยากบริจาคท่านบ่ขาด กาลาเปตาวาพานางจึงคิดฉลาดตกแต่งลงท่านตามที่สถานประมาณมีหกแห่งแบ่งเป็นที่ประตูเวียงทั้งสี่ด้านตั้งอยู่ย่านกลางกรุงเจตุดรแห่งหนึ่งตั้งไว้ประตูพระราชวังอีกแห่งหนึ่งจึงเป็นหกที่พอดีแล้วก็มีทรัพย์สินบริจาควันหนึ่งหากพ่อ หกแสนบ่ได้ขาดแคลนท่านตลอดราชาสัตตาโทษ หะลังสุตตาวาเมื่อนั้นบรรพ ญาสนชัยทีราชได้ยินข่าวนางนาฏกระทำท่านหูว่าเป็นการเกิดประหลาดพระจึงให้อำมาตย์ไปเชิญพราหมณ์ มีชื่อเสียงเรียงนามมาไทยเหตุเดี๋ยวนี้ก็ผิดสังเกตนางพญานางปรารถนาแต่ท่านทอดบริจาคหอดวันละหกแสนแม่นว่าเป็นสันใดใจน้อยนาฏสั่งว่าได้ประมาท มีแต่ท่านนี้จ้าตาโตแต่นั้นบันหมอพราหมณ์ จึงไถ่ตามความสัตย์ สื่อพันเตขาบายมหาราชด้วยธรรมชาติพระโพธิญาณผู้มีผู้ที่มาอุบัติในขั้นพระเมเจ้าเป็นผู้เขาปฏิสนธิในขั้น มีความกตัญญาท่านบ่ขาดผู้นั้นเป็นเสื้อพระบาทนอทุตโธ โพธิญาณพระเวทีจึง จึงอยากให้ท่านบ่หูอิ่มเขาแลตั้งตะว่าราชา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันได้อยู่ ขอเวลาพักกินน้ำจังนั้นมันไหลแต่ว่า สุดท้ายแล้ว หรือว่าแผ่นดินหนาบ่เป็นปองนางจักบอกเป็นหูจักติดตามไปดูทุกบาทนางบ่ค่อยขาดจักเวลาแม่นว่าแผ่นดินหนาแสนโยชน์นางจักค่อยกระโดดตามไปแม่นน้ำตุน สมุทรไหลยาวกว้างยังจักได้ต่อทางสมุทโธแม่นว่าคำอักโขกอง สะผู้หมอบแม่นนางเป่าอยู่ปุ่นปองหรือว่ามีเงินทองกองไข่ฟ้ากองเสื้อผ้าแสนครั้ง มันคือนั่งหมด จังหวัด ตั้งแต่เก้าเข้าคำเศร้าเคยนอนปาลาโก มาโนเมื่อนั้นยังมีพามผู้ล่างแค ยังมาแต่ไกลเห็นรถอาสนัยมาหอดมันเลยจอดขอทานมันนมัสการกราบเท้าผู้ขาขอมาเจ้าตงอาจ ขอพระบาทจงกรุณาขอ ขออาวะ อาวะลาตัวผ้าแลน ขออาวะ อาวะอาวาลาตัวผ้าแลนของพระเจ้าสงสารจงประราชทานในแจขาเนถอนแต่นั้นบัง บันองค์พระญาเวทนี่จิตสังเวชแต่ตาพา ถามเขาบอกคนมาบอก ให้แก่พามใจดีงามท่านแจกแต่นั้น แหกยังบ่ตกลงคงไว้ บ่ตกต่ำเหมือนดังมีผ้าพรำพาไปฮอดถึงเทพาลัย ศาสตร์ ข้อหมู่วงวานเข้าสู่หิมพานต์ทรงผนวดบวชเป็นเขาวงกตคีรีหันแล เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ มันหลายคน ผู้เฒ่าหิวเขาผู้เฒ่าประวัติ อาลับพรเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจจิตังปัจจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปรณโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อยู่ดีแม่กันทุกคน
ภะคะวาน พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ก็ไม่ใช่เป็นยังไงเนาะ ธรรมะเป็นยังไง
มันมาแต่คนว่า
เป็นยังไง
นั่งรถปวดขากับพ่อหนูก็เป็นหยัง นอนกับว่านอนดีเพราะว่า
ว่าไปเรื่อง
โอ้ยจะนอนขา
ก็มีครับ
เอามาแล้วก็ดอกบัว ไปกินข้าวต้มมื้อเช้าเสียเวลาไปกินข้าวต้มข้าวต้มแม่
ไปกินข้าวต้มแล้วไปมา
จะมาหอมจะมาสันกันนั้นเดี๋ยวเด้อจะมามาสามโมงเช้าคนนี้เด้อ ถ้ามามาแต่เจ็ดโมงแล้วเด้อ
อ่าเรื่องกันมา แค่สองพันก่อนนะครับฟังเทศสังกัด แล้วก็ถวายข้าวเช้า แล้วก็อยู่ ยก เสาน้ำกัน แล้วก็ฟังเทศ ยังแรกกับเวียนเทียนน้ำกันแล้วเงียบ
ไปสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
อืม